อยากจะให้พี่น้องในจังหวัดหรือว่าสื่อมวลชนได้รับทราบก็จะเติมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเกริ่นนำอย่างนี้ไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้เข้าระบบในตัวเลขหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรายที่วันนี้ว่าไว้นะครับเพราะฉะนั้นหมายเหตุยังไม่รวมกับข้างบนนะครับ มาดูในแผนที่ประเทศไทยนะครับหลายคนบอกว่าสีเนี่ยแหมเดี๋ยว ออกไปเป็นสีโทนต่างๆนี่จะมีประเด็นมีปัญหาพูดกันเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้เราใช้เป็นสีฟ้าไปก่อนแล้วกันนะครับแต่หลายคนบอกว่า ทำไมล่ะมันเป็นสากลสีก็ไม่เห็นเป็นอะไรไม่ต้องไปโยงอะไรกับเรื่องอื่นๆเลยนะครับก็แหมผมอยู่ตรงนี้ก็ต้องรับฟังทุกเรื่องทุกด้านนะครับวันนี้ขอใช้สีฟ้าไปก่อนแล้วกันนะครับก็คงไม่ว่ากันแต่ว่ายังไงก็ตามแต่เราก็จะใช้โทนของสีที่เข้มสีที่จางกันแตกต่างกันไปแล้วก็มีจุดต่างๆที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบจุดนี้มันหมายความว่าอำเภอนู้นอำเภอนี้นะมันมันแรนดอมลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ได้รับรู้ว่าความกระจายของจุดต่างๆเหล่านี้อยู่ในจังหวัดนั้น มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ขอนำเรียนว่าแล้วเราทำเป็นไทม์ไลน์ด้วยนะครับจะเห็นความเข้มค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็เหมือนกับทางเมียนมาที่เราเคยใช้รูปแบบรูปภาพคล้ายๆอย่างนี้นะครับทำให้เห็น การกระจุกและกระจายขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเห็นทั้งหมดแล้วขวามือสุดวันนี้สามสิบแปดจังหวัดนะครับ ก็เห็นภาพอย่างนี้เลยแต่ว่า ก็ตามหลักการของ โรคระบาดนั่นแหละครับเราเรียกว่าโรคระบาดเพราะว่ามันไปไปไกลเพราะฉะนั้น ถ้าเราเห็นภาพนี้ผมต้องการสะท้อนภาพนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบโดยเร็ว ซึ่งก็ต้องการความร่วมมือของทุกท่านในการที่จะให้ท่านเองนะครับได้เข้ามาในการที่จะช่วยกันนะครับ คนที่จะ ป้องกันโรคได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ คนทุกคนคนไทยทุกคนรวมถึงคนต่างชาติทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะป้องกันได้เพราะฉะนั้นขอคนไทยทุกคนช่วยกันตรงนี้นะครับ เอ่ออีนั่นแหละคนคนทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะจะตกชาติใดชาติหนึ่งไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามีคนที่ทำงานมี work permit อยู่ในประเทศไทยเราก็ขอท่านช่วยด้วยนะครับคนต่างด้าวที่อยู่ในไทยของเราทั้งถูกกฎหมายหรือว่าไม่ถูกกฎหมายก็ต้องช่วยกันนะครับ ใน ภาพรวมของทั้งประเทศแปดสิบเอ่อของทั้งโลกนะครับแปดสิบล้านเพิ่มขึ้นอีก สี่แสนห้าหมื่น ดูตัวเลขจะลดลงมาต่ำกว่าครึ่งล้านไปสักหน่อยนะครับตอนนี้นะครับเสียชีวิต ก็ลดลงมานิดหนึ่งนะครับ เจ็ดพัน กว่า แต่ตัวเลขรวมก็ยังหนึ่งล้านเจ็ดอยู่นะครับ อันดับต้นๆของสิบอันดับเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นักนะครับไทยขยับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองเลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนขึ้นจากเดิมเราไปหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าตอนนี้เราหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าถ้าเรามีอัตราการติดกันวันละเป็นร้อยเป็นร้อยก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับอันนี้ต้องขอ พี่น้องประชาชนนะครับในประเทศนะครับช่วยกันในการที่จะ ช่วยกันในมาตรการต่างๆที่เราจะออกมาวันนี้ที่ประชุมสบคนะครับเมื่อเช้าประชุมทางของกระทรวงสาธารณสุขเสร็จก็มาประชุมกันที่สบคกันต่อนะครับสบคก็จะประกอบไปด้วยส่วนของมาจากหลากหลายกระทรวงนะครับท่านเลขาสมชเป็นประธานการประชุมนะครับวันนี้ก็มีสาระสำคัญนะครับที่จะกราบเรียนเน้นย้ำนะครับก็คือขอเน้นย้ำและขอความร่วมมือของประชาชนในประเทศไทยเรานะครับทุกชาติทุกภาษาช่วยกันนะครับ ใน ภาครัฐเอกชนประชาสังคมขอให้เน้นย้ำนะครับอย่างเต็มความสามารถในเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับหนึ่งคือ distancing ก็คือการที่จะต้อง เว้นระยะห่างระหว่างกันนะครับเรื่องของการใส่แมสนะครับ ดี เอ็ม เอส ที ที นะฮะ ก็ก็ใช้ข้อนี้เป็นตัวที่จะบอกนะครับว่า distance mask wearing ก็คือการใส่มาสนะครับอยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือที่เราผมพูดบ่อยๆอยู่สามคำเนี่ยนะครับแล้วก็เติมด้วยสองทีคือ test ก็คือการตรวจวัดอุณหภูมิ นะครับแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดอันนี้เฉพาะกรณีนะครับและอีกอันหนึ่งคือ T สุดสุดท้ายอันนี้ต้องเติม T คือไทยชนะที่เราเน้นย้ำกันนะครับวันนี้ ข้อมูลจากทาง กระทรวง ดี เอส ก็มาบอกกับผมนะครับว่าต้องขอบคุณพี่น้องชาวคนไทยและก็ต่างประเทศที่มาอยู่ในเมืองไทยตอนนี้ยอดของการเช็คอินไทยชนะจาก สามแสน เนี่ยพุ่งขึ้นมา เป็น เจ็ดแสน นะครับแต่ไงก็ตามแต่นะครับตอนนี้เนี่ย จากเดิมต่ำกว่า สองแสน ลงไปทุกทีนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นแล้วโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดนี้นะครับก็ขอให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมกำลังนำเรียนว่าจริงๆวันนี้ก็มีชุดข้อมูลเป็นรายจังหวัดว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะในสามสิบกว่าจังหวัดนี้ จะเห็นการใช้งานเพิ่มขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่ที่ได้ช่วยกันนะครับในการที่จะทำตรงนี้ก็จะตรงกับที่สบคเราขอความร่วมมือปัจจัยสำคัญของการควบคุมโรคที่เราจะต้องใช้มาตรการตรงนี้อยู่เนี่ยด้านหนึ่งคือได้รับความร่วมมือจากท่านเราจะไม่ใช้มาตรการที่แรงไปกว่านี้เพราะว่าถ้าท่านร่วมมือเราใช้แค่นี้เพียงพอนะครับ อะไรอีกนะครับที่ทางทางสปกสบคเช้านี้ขอมาก็คือขอให้สปมเน้นย้ำหน่วยต่างๆกำกับ ดูแลกิจการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดในพื้นที่รับผิดชอบโดยมีมาตรการเพ่งเล็งนะครับในทุกพื้นที่ใช้กว้างๆก็ ดี เอ็ม เอส ที ที ที่ว่าเนี่ยนะครับแล้วขอความร่วมมือในการพิจารณาหยุดดำเนินกิจการตามความเหมาะสมในสถานการณ์ในพื้นที่โดยเฉพาะถ้าพื้นที่ที่มีการติดเชื้อให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาปิดสถานประกอบการที่เสี่ยงต่อการระบาดตามขนาดพื้นที่และระยะเวลาที่เห็นตามเหมาะสมตามระดับ ของสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อในพื้นที่ นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้แต่ละจังหวัดจะรับทราบของตัวเองมีตัวเลขแล้วแล้วก็เป็นตัวเลขจากทางการที่ทางสบครายงานออกไป ฝากท่านเอาไปเป็นตัวที่จะต้องบอกกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งคือเนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับทางการพบผู้ติดเชื้อในประเทศจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในขีดความสามารถทางการแพทย์และสาธารณสุขที่สามารถควบคุมได้ แต่คาดว่า ผู้ติดเชื้อน่าจะกระจายตามพื้นที่ทั่วไปมากขึ้นนะครับเนื่องจากมีการสัญจรไปมาระหว่างพื้นที่ ดังนั้นสบกสบคจึงขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเพื่อให้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า มีผลเต็มความขีดความสามารถ ในนี้ก็ต้องขอหนึ่งก็คือเรื่องของการเดินทางสัญจรในช่วงเวลานี้ขอเน้นย้ำนะครับทุกท่านโดยส่วนตัวเรื่องของ ดี เอ็ม เอส ที ที นะครับอย่างเคร่งครัดนะครับอยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือ testing แล้วก็เช็คไทยชนะอย่างเคร่งครัด กรณีถัดไปคือกรณีบุคคลใดทราบว่าตัวเองเคยเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการติดเชื้อ ขอให้กักกันและกักกันตนเองและหลีกเลี่ยงการสัมผัสบุคคลอื่นเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน หากพบว่ามีอาการผิดปกติขอให้ไปพบแพทย์ณโรงพยาบาลใกล้บ้าน และให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับแพทย์นะครับที่แท้จริงกับแพทย์ กรณีของผู้ที่ไปลักลอบเล่นการพนันที่เกิดเป็นข่าว ที่มีความล่าช้ากับทีมสอบสวนโรคเขาบอกว่าด้านหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องของสีเทาสีดำพวกนี้แหละครับ กว่าจะหลุดออกมาจากปากกว่าจะซักอะไรต่างๆได้เนี่ย ทำให้ยากเหมือนคล้ายๆกรณีที่เกิดขึ้นที่ทาง ทางภาคเหนือนะครับที่เราเพิ่งจะ ผ่อนคลายกันไปได้ก็เพราะว่ามีธุรกิจทางสถานบันเทิงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันตรงนี้มาเพราะฉะนั้นมันมาเกิดขึ้นอีกแล้ว แล้วถ้าเราย้อนกลับไป เ เรื่องของสถานการณ์ของโลก ไม่ว่าจะเป็น ต้องขอเอ่ยนามญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนะครับอะไรทั้งหลายที่มีการเกิดขึ้นมา ระลอกใหม่เนี่ยเหมือนกันครับมาจากธุรกิจที่เป็นสีเทาสีดำอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่า ต้องต้องต้องให้เน้นความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างสูงนะครับวันนี้ก็ขอสรุปการรายงาน เพียงแค่นี้ก่อนนะครับมีข้อคำถามอยู่ไหมครับครับเชิญครับ
ครับขออนุญาตเริ่มต้นกันที่คำถามของจังหวัดสุโขทัยครับสักครู่เนี่ยในการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่หรือว่า new case เนี่ยที่เป็นตารางแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่มีชื่อของจังหวัดสุโขทัยแต่ว่าณขณะนี้มีการแชร์ข่าวมีการรายงานข่าวว่าสุโขทัยมีการติดเชื้อตกลงในพื้นที่ของสุโขทัยตอนนี้เนี่ยมีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่หรือว่ามีการยืนยันการติดเชื้อหรือไม่ครับ
ครับก็ครับอย่างที่บอกที่ว่าเดี๋ยวทางจังหวัดคงจะได้มีการรายงานขึ้นไปแต่ว่าขออนุญาตได้แจ้งเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ มีชุดข้อมูลสั้นๆก็คือเป็นเพศหญิงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ไม่มีแสดงอาการนะครับแต่ว่า อยู่ที่ เดิมมีประวัติอาศัยอยู่ที่ทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็กลับไปยังจังหวัดของเขานะครับตอนนี้ก็เดินทางไป ถึงทางสุโขทัยเมื่อ ยี่สิบห้า ธันวานะครับ แล้วก็เดี๋ยวกระบวนการในรายละเอียดทางจังหวัดคงจะว่ากันแต่ว่า สิ่งที่ได้มีข้อชัดเจนคือได้ส่งตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลศรีสังวรในวัน น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ผลออกมาวันที่ ยี่สิบหก พบ ว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสุโขทัยนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมอย่างไรทางจังหวัดหรือพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมให้ครับ
คำถามที่สองขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเคสระยองครับพบว่ามีความเชื่อมโยงกับสถานที่ที่ลักลอบเล่นการพนันแบบนี้ทางสบคจะต้องมีมาตรการอะไรเป็นพิเศษสำหรับสถานที่กลุ่มเหล่านี้ไหมครับ
ครับก็ นำเรียนนะครับว่าในพื้นที่ที่มีการติดเชื้อจำนวนมากเนี่ย เอ่อเราแบ่งกันว่ามีสี่ระดับพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุด ที่เรายกตัวอย่างคือที่สมุทรสาคร นะครับซึ่งณตอนนี้เข้าใจว่าของทาง จังหวัดระยองก็จะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่จะประกาศออกมาว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด นะครับซึ่งอันนี้แน่นอนครับ จะต้องงด จัดกิจกรรมทุกรูปแบบอันนี้อาจจะเป็นปิดในบางพื้นที่หรือปิดทั้งจังหวัดหรือจะปิดเฉพาะบางส่วนอะไรทั้งหลายอันนี้ขึ้นอยู่กับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแล้วก็ เป็นหนึ่งในกลไกของทางสบก สบคมทนะครับซึ่งมหาดไทยก็ได้มอบอำนาจให้กับทางผู้ว่าเช่นเดียวกันกับทางท่าน ทางทาง เมื่อวานนี้ที่ผมได้ชี้แจงไปว่าทางสบคเองก็มอบอำนาจไปให้กับผู้ว่าได้ดำเนินการตามความเหมาะสมเพราะฉะนั้น ปิดสถานประกอบการที่เสี่ยงแพร่โรคควบคุมการเข้าออกยานพาหนะห้ามการเคลื่อนย้าย จัดตั้งด่านตรวจคัดกรองเนี่ยฮะที่มีสไลด์แผ่นนี้ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะ มันตรงนี้ต้องขอความร่วมมือครับ และยิ่งถ้าบอกว่า ไม่ถูกกฎหมายด้วยแล้วเนี่ย ในฟากของฝั่งฝ่ายมั่นคงทั้งตำรวจทหารนะครับอะไรทั้งหลายทั้งฝ่ายปกครองจะต้องเข้าไปดูอย่างเข้มงวด ต้องขอนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้อย่างที่บอกว่า ถึงแม้ท่านจะ บอกว่าอะไรไม่ได้ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแหมเล่นกันนิดๆหน่อยๆทั้งหลายนะครับ แต่ท่านเห็นแล้วนะครับว่า พอเป็นลักษณะอย่างนี้ ท่านป่วยขึ้นมาคนอื่นเดือดร้อนด้วย แล้วก็สังคมหมายถึงภาพรวมของทั้งอำเภอทั้งจังหวัดก็จะเดือดร้อนไปกับท่านด้วย มันเป็นผลกระทบที่มากมายก่ายกองไม่ใช่แค่เล่นกันนิดหน่อยนะครับมันกลายเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวและอาจจะรวมไปถึงเด็กๆสถานศึกษาอาจจะต้องปิดเรียนเรื่องของตลาดเรื่องของอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความ อะไรอะเป็นเรื่องเล็กน้อยของคนที่ติดเชื้อนะครับคราวนี้ เราใช้เกณฑ์ตรงนี้ก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมซึ่ง ที่บอกว่าถ้าจังหวัดอื่นๆล่ะที่ออกไปจากสมุทรสาคร ทำมาค้าขายกันถ้าไม่ได้เยอะไม่ฮะไม่ได้เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยเช่นผู้ติดเชื้อที่น้อยกว่าสิบคนนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ควบคุม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็สามารถที่จะเปิดให้มีการดำเนินการตามได้นี่ฮะที่ผมใส่หมายเลขสองตรงนี้ให้เห็นนะครับ ต่อไปจะเรียกพื้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วกันอ้าวไม่เรียกสี <laughs> ก็เรียกพื้นที่แล้วกันนะครับ
สูงสุดเท่ากับพื้นที่หนึ่ง
จำง่ายหน่อยนะครับผมเองก็ต้องพยายามหาวิธีการสื่อสารให้ท่านผู้ชมจำง่ายนะครับ พื้นที่ควบคุมสูงสุดเท่ากับพื้นที่หนึ่งพื้นที่สองคือพื้นที่ควบคุมนะครับซึ่งมีการติดเชื้อ มากกว่าสิบคนอันนี้มากกว่าสิบคนนะครับแต่มากกว่าแล้วไปเท่าไหร่อันนี้ยืดหยุ่นฮะก็แล้วแต่ทางจังหวัดจะบอกมานะครับ ถ้าสิบเอ็ดคนแต่ว่าแนวโน้มจะสูงขึ้นก็ได้ก็ก็เป็นพื้นที่ควบคุมก็ได้นะครับอันนี้ก็จะมาตรการตามที่อยู่ในเอกสารก็จะ ลดหลั่นลงมา พื้นที่ที่สามคือพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดอันนี้ก็จะน้อยกว่าสิบคนนะครับแล้วก็พื้นที่ที่สี่ พื้นที่ที่สี่คือพื้นที่เฝ้าระวังคือไม่มีรายงานติดเชื้อซึ่งตอนนี้ก็ครึ่งครึ่งแล้วนะครับสามสิบแปดจังหวัดมีการรายงานกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับโดยประมาณเนี่ยก็ ยังไม่มีรายงานเพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าพื้นที่ที่สี่ยังเป็นพื้นที่เฝ้าระวังขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังกันเต็มที่ นะครับเราเคยมีการรายงานเมื่อระลอกแรกตอนนั้นที่บอกว่ามี แปดเก้าจังหวัดที่ไม่มีตัวเลขของผู้ติดเชื้อเลยซึ่งเราชื่นชมกันมาตลอดตอนนี้ยังไม่มีผู้ติดเชื้อเลยอยู่อีกสามสิบกว่าจังหวัดขอท่านตรึง กำลังกันเต็มที่นะครับทั้ง ดี เอ็ม เอส ที นะครับอยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมืออันนี้จะช่วยท่านได้ครับนะครับร่วมมือกันให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ลดละเลิกซะนะครับในเรื่องของการที่จะต้องไปเล่นไป พบปะสังสรรค์แรงหลายตอนนี้ลดลงไปครับผม
ขออนุญาตคำถามสุดท้ายหนึ่งคำถามนะครับมีการประเมินไหมครับว่าการติดเชื้อรอบนี้หนักกว่ารอบแรกแล้วจำเป็นต้องมีมาตรการใดๆเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดไหมครับ
ก็ตัวเลขที่เห็นก็คงจะเป็นตัวบอกได้แล้วนะครับภายในไม่กี่วันนี้เราเพิ่มขึ้นเป็นหลักหลายพันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เรา ต้องสะท้อนความเป็นจริงก็คือหนักกว่าครับ แต่หนักกว่าแต่เราก็มี ความรู้มากกว่า เรามีสรรพกำลังมากกว่า นะครับในการที่จะเตรียมการกันมาแล้วเอาอย่างง่ายๆเลยนะครับ เรื่องแรกถ้าเรานึกย้อนกลับไปเดือนกุมภามีนาเราหน้ากากเราไม่พอนะครับสิ่ง หยูกยาเรายังไม่รู้ว่าอันไหนจะต้องใช้เตียงจะเป็นยังไง คนป่วยหนักจะต้องได้รับการดูแลแบบไหนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้จักโรคแต่ณตอนนี้เราเตรียมสรรพกำลังไว้พอสมควรและที่สำคัญที่สุดก็คือภาคของประชาชน มีหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยที่จะใช้กันเนี่ย กันทุกคนนะครับเชื่อว่าทุกคนมีหมดเพียงแต่จะใช้หรือไม่ใช้เพราะฉะนั้นตอนนี้ ตอนนั้นผมขอท่านผู้ชม ใช้กัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราถึงได้ประสบความสำเร็จมา วันนี้ผมขอให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเชื่อว่าทุกคนมีหมดครั้งที่แล้ว ผลิตมาก็ไม่พอหรือเอ๊ะจะใช้ผ้าดีหรือจะใช้ หน้ากากสำหรับ อนามัยที่เป็นทางการแพทย์ดีนะครับณตอนนี้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ขอให้แพทย์ขอให้คนที่ป่วย ใช้นะครับ แต่คนที่ยังไม่ป่วยหรืออ๋ออีกอันหนึ่งคือคนที่ใกล้ชิดคนป่วยนะครับกลุ่มพวกนั้นใช้ไปนะครับงั้นหน้ากากอนามัยเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็มีอีกหลายโรงงานผลิตกันขึ้นมาน่าจะเพียงพอวันหนึ่งที่ผมได้รับรายงานก็ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านชิ้นต่อวันซึ่งเรามีศักยภาพมากพอสมควรเพราะฉะนั้น ราคาก็ไม่ต้องแพงเรายังตรึงราคาอยู่ที่ที่ต่อแผ่นนี้ไม่เกินสองบาทห้าสิบอย่างที่ว่านะครับแต่ขณะเดียวกันคนที่ไม่ได้ป่วยเลยเลยนะครับหน้ากากผ้านี่แหละครับที่เราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถึงบอกว่าต้องขอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านจะได้ปกป้องตัวเองได้เพราะฉะนั้น ในมาตรการตรงนี้เราจะเพิ่มขึ้นไม่เพิ่มขึ้น ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพี่น้องประชาชน ถ้าพี่น้องประชาชนร่วมมือกันโดยที่ไม่ต้องใช้กฎหมายไม่ต้องไปสั่งล็อกดาวน์ไม่ต้องไปปิดเคอร์ฟิว นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ คนที่เล่นคนที่เปิดกิจการที่ผิดกฎหมายทำตามสิ่งที่ถูกกฎหมายคือไม่เปิดไม่เล่น ห้างร้านที่มี ภาพของสถานบันเทิงกลางคืนทำตามข้อกฎหมายที่ว่าไว้ ไม่ต้องมีไม่ต้องมี กฎหมายแรงไม่ต้องใช้เขาเรียกยาแรงอะไรต่างๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น ความร่วมมือเป็นเรื่องที่สำคัญเราไม่ต้องการจำกัดอิสรภาพของทุกๆท่านนะครับแล้ว ถ้าเราร่วมมือกันท่านก็ยังไปดื่มไปกิน ในโอกาสปีใหม่นี้ในกลุ่มเล็กๆใน ความเป็น ครอบครัวหรือเพื่อนฝูงกันได้ที่เรายังอยากจะให้มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นขึ้นอยู่กับทุกท่านให้ความร่วมมือครับ
ครับขออนุญาตเพิ่มเติมอีกหนึ่งคำถามขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับเป็นคำถามจากทาง Facebook Live ที่คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมกันอยู่บอกว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับข้อมูลซึ่งค่อนข้างที่จะไม่สอดคล้องกันมุมนึงเนี่ยทางสาธารณสุขหรือว่าทางการแพทย์บอกว่าอยากให้ work from home อยากให้ stay home อยากให้อยู่บ้านมากที่สุดแต่อีกมุมนึงก็มีแผนการโครงการต่างๆเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นให้คนออกไปเดินทางให้คนออกไปท่องเที่ยวประชาชนบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยากให้สบคแนะนำว่าเออควรจะทำยังไงกันแน่ครับ
ครับเน้นย้ำในจังหวัดที่มีการติดเชื้อสูง ไม่ควรมีการเคลื่อนย้ายณตอนนี้ ก็ได้รายงานไปสามสิบกว่าจังหวัด ท่านก็ไปแบ่งแยกเอาณตอนนี้คือ ควบคุมสูงสุดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองที่ก็คือ สมุทรสาครกับระยองนะครับถ้าท่านอยู่ในจังหวัดของท่าน อีกนั่นแหละในระยองก็ถ้าอยู่ไกลๆก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแถวทาง ที่เขาเล่น การพนันที่ผิดกฎหมาย ก็ยังสามารถที่จะ ดูแลหรืออะไรต่างๆกันได้นะครับเราไม่ต้องการให้เกิดมาตรการที่จะต้องเข้มเกินไปอย่างที่ว่านะครับแต่ไงก็ตามแต่นะครับ ชุดข้อมูลนี้ท่านฟังจากทางท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหลัก ขอความร่วมมือท่านดำเนินการตามคำสั่งของผู้ว่าเป็นหลักนะครับส่วน การเดินทางข้ามจังหวัด ของอีกสามสิบกว่าจังหวัดที่ไม่ได้ติดเชื้อไม่ได้เป็นอะไรนะครับหรือจะบอกว่าย่อยเป็นอำเภอที่จะไม่นั้นผมก็เชื่อว่าก็ยังสามารถทำได้เพื่อให้เศรษฐกิจเราไม่ตึงตัวกันเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น การที่จะ ตัดสินใจนะครับในการที่จะทำนี้เราใช้ทางสายกลางครับไม่ได้เข้มเกินไปคนที่สัมผัสเท่านั้นคนที่เสี่ยงเท่านั้นที่จะต้องดูแลตัวเอง รับผิดชอบดูแลตัวเองอย่างสูงที่สุดแต่ว่าถ้าคนอื่นๆโดยทั่วๆไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าไม่ได้มีกิจธุระอะไรเลย แล้วไม่อยากออกไปไหนด้วย ท่านก็อยู่บ้านครับ นะครับแล้วก็ถ้า บริษัทห้างร้านอะไรที่คิดว่าจะไม่ได้ มีประเด็นปัญหาอะไร ที่จะต้องให้พนักงานมาพบปะเจอเจอกันก็ใช้ work from home อันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราปล่อยให้ เรียกอะไรฮะเป็นธรรมชาติในการที่จะยืดหยุ่นปรับกันได้นะครับคงไม่ต้องรอให้ภาครัฐต้องสั่งเข้มเข้มเข้มไปเราจะสั่งประเภทเข้มเข้มเฉพาะพื้นที่ควบคุมสูงสุดเท่านั้นนะครับที่เข้มมากๆอย่างที่ว่าแล้วจะเห็นนะฮะในข้อต่างๆที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่อนตัวในการที่จะให้ ฝ่ายปกครองในจังหวัดนั้นๆนะครับได้ได้ได้ไปใช้ประกาศในจังหวัด ท่านในฐานะที่อยู่ประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดก็ ปฏิบัติตามเท่านั้นเองครับครับผม
ครับไม่มีคำถามเพิ่มเติมครับคุณหมอมีอะไรฝากทิ้งท้ายไหมครับ
ผมอยากจะนำเอาชุดข้อมูลดีๆนะครับมาได้พูดคุยกันเห็นอยู่ใน Facebook ของทาง ผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหมคุณเฉลิมยศหรือเปล่านะครับที่บอกว่าน้ำใจยิ่งใหญ่ของพี่น้องเกษตรกรจังหวัดนครปฐมร่วมใจช่วยเหลือศูนย์โรงครัวเพื่อดูแลแรงงานต่าง แรงงานข้ามชาตินะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนำโดยท่านผู้ใหญ่สุธรรมจันอ่อนเป็นหัวเรือใหญ่รวบรวมเอา พืชผักจากกลุ่มเกษตรกรและพ่อค้าในตลาด ในตลาดปฐมมงคลเพื่อช่วยเหลือโดยผ่านสำนักงานเกษตรจังหวัดนครปฐมส่งต่อให้ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติจังหวัดสมุทรสาครเพื่อประกอบอาหารเลี้ยงในการกักตัวของแรงงานให้ปลอดภัยขอบคุณทุกท่านครับเห็นภาพแล้วน่ารักมากๆเลยนะครับผมก็เลยเอามาฝากทุกคนนะครับนี่คือยามที่เราทุกข์ยากด้วยกัน แล้วเราต้องการน้ำใจของทุกๆคนนะครับคนทุกคนที่มาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมีก็ล้วนแล้วแต่ว่าต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเห็นความทุกข์ยากของคนอื่นเป็นธุระของตัวเองในการที่จะช่วยผ่อนคลายตรงนี้บรรยากาศอย่างนี้แหละครับที่เราอยากเห็นภาพอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เราบางทีบางครั้งอ่าน เห็นตัวเลขแล้วก็เหนื่อยใจเศร้าใจแต่พอมาเห็นข่าวประเภทอย่างนี้บ้างเกิดขึ้นบ้างนะครับมันชุ่มชื่นหัวใจดีจังเลยนะครับในช่วงเวลาอย่างนี้ฝากให้ทุกๆท่านช่วยกันหาข่าวดีๆมาช่วยกันนะครับก็ทำให้เราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยกันกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและอย่าลืมนะครับ อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือ นะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติการ์ดอย่าตกนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับโฆษกสบคนะครับจะมานำเรียนในสถานการณ์ประจำวันและมาตรการที่สำคัญในแต่ละวัน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ค่อนข้างมีชุดข้อมูลที่มีการส่งต่อกันในโลกออนไลน์นะครับที่อาจจะทำให้เกิดความสับสนในเรื่องของชุดตัวเลขรายงานการติดเชื้อประจำวันนะครับวันนี้ตัวเลขจากทางสบคเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรายนะครับแล้วก็มีจังหวัดที่มีรายงานการติดเชื้อแล้วทั้งสิ้น สามสิบแปด จังหวัดด้วยกันนะครับสำหรับแต่ละเคสใครที่อยู่ในพื้นที่ไหนอยากให้มีการติดตามข้อมูลในรายจังหวัดเนื่องจากว่าแต่ละเคสนั้นจะมีรายงานมีไทม์ไลน์การเดินทางที่แตกต่างกันออกไปนะครับนะฮะลำดับต่อไปครับจะเป็นการแถลงข่าวในภาคภาษาอังกฤษนะครับสำหรับชาวต่างชาติในประเทศไทยและก็สื่อมวลชนต่างประเทศนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านณัฐภานุนพคุณรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเรียนเชิญครับ
Good afternoon. Uh, once again, today is Sunday, December the twenty-seventh, uh, twenty twenty. Uh, welcome back to the C C S A's English uh, language briefing, the, the daily briefing. Of course, we continue to monitor the situation uh, very closely. Every morning we have uh, meetings here at the government house to collate uh, information sent from various agencies, uh, reports from various agencies, in order to update and analyze the uh, overall situation. Uh, this, of course, enables us to propose uh, measures that are proportionate And uh, to uh, transmit uh, to different localities and for the government to make informed decisions on appropriate, based on appropriate uh, uh, information, appropriate measures.